สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนันนิพา พรมกำเนิด เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านวังถ้ำ จังหวัดอุตรดิตถ์ ลับแลลี้ลับ ธรรมชาติบดบังปิดกั้นจากสายตา วันนี้ดิฉันจะมาเล่าตำนานเมืองลับแล เมืองลับแลเป็นหนึ่งในอำเภอของจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นชุมชนโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เคยเสด็จมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ความเป็นมาของคำว่าลับแลนั้น ตามข้อสันนิษฐานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เดิมชาวเมืองแพร่และเมืองน่าน หนีข้าศึกและความเดือดร้อนมาซุกซ่อนตั้งชุมชนอยู่บริเวณนี้ เนื่องจากเป็นที่ป่ารก หลบซ่อนตัวได้ง่าย และภูมิภาค เป็นเมืองที่อยู่ในหุบเขา ที่มีเนินสลับกับที่ต่ำ คนต่างเมืองถ้าไม่คุ้นเคยอาจจะหลงทางได้ง่าย อย่างไรก็ดี ที่ตั้งของลับแลได้เป็นส่วนหนึ่งของเมืองทุ่งยั้งในอาณาจักรสุโขทัย จนในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เมืองทุ่งยั้งได้เจริญรุ่งเรืองในฐานะเป็นเมืองหน้าด่านของอาณาจักรอยุธยา ที่ตั้งของลับแลจึงได้เป็นส่วนหนึ่งของเมืองทุ่งยั้งมาโดยตลอด ชาวเมืองลับแลใช้ภาษาถิ่นล้านนา เนื่องจากชาติพันธุ์และภาษาของผู้คนในที่ตั้งเมืองลับแลในปัจจุบันเดิมเป็นชาวเมืองแพร่และเมืองน่าน ประกอบกับตำนานท้องถิ่นระบุได้มีผู้คนมากมาย จากอาณาจักรนาคจากอาณาจักรเชียงแสน อพยพหลบภัยสงคราม เข้ามาตั้งรกรากอยู่บริเวณราบเขาแถบลับแล และตั้งชื่อว่าบ้านเชียงแสน ต่อมาคนกลุ่มนั้นก็ได้แยกย้ายกันไปหักรากถากดง สร้างบ้านเมืองขึ้นกระจัดกระจาย ตามที่ราบและไหล่เขาต่างๆ ซึ่งปรากฏได้มีตำนานการอัญเชิญเจ้าฟ้าหางกุมาร พระราชโอรสของพระเจ้า เรืองชัยธิราช จากอาณาจักรนาคนคร เชียงแสนถูกสร้างขึ้นอีกครั้งในภายหลัง ประกอบกับชุมชนลับแลมีการขยายเพิ่มขึ้น ดังปรากฏหลักฐานการสร้างศาสนสถานวัดป่าสัก ซึ่งมีศิลปะเอกลักษณ์ของอยุธยาผสมกับล้านนา ทำให้เมืองลับแลกลายเป็นเมืองชุมชนขนาดใหญ่ที่มีผู้คนใช้ภาษาถิ่นล้านนา ตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ครั้นต่อมาในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสเมืองอุตรดิตถ์ และได้เสด็จมาเมืองลับแลในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ย้ายศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ จากเมืองพิชัยมาตั้งที่บางโพ และยุบเมืองทุ่งยั้งทั้งรวมเมืองลับแล และสถาปนาเมืองลับแลขึ้นเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอลับแลนั้นนอกจากจะมีโบราณสถานที่น่าสนใจมากมายแล้ว ยังมีศิลปหัตถกรรมของพื้นเมืองล้านนา เช่น ผ้าตีนจก ไม้กวาด และเป็นแหล่งปลูกลางสาดและทุเรียนหลงหลินลับแล ซึ่งเป็นผลไม้ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์อีกด้วยนะคะ ลับแล ตำนานความรักหญิงชายสุดเจ็บช้ำ ตำนานพื้นเมืองเล่าว่าเมืองลับแลเป็นเมืองแม่ม่าย ตั้งอยู่ในลักษณะภูมิประเทศที่ลี้ลับซับซ้อน พลเมืองมีแต่ผู้หญิง ยึดมั่นแต่ความดีมีศีลธรรม และวาจาสัตย์ ต่อมามีชายชาวทุ่งยั้งคนหนึ่งเดินทางหลงเข้ามาในป่าเมืองลับแล และเกิดพบรักกับหญิงสาวคนหนึ่ง ด้านหญิงสาวได้พาชายผู้นั้นมาอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยา หญิงสาวให้ชายหนุ่มสัญญาว่าจะไม่พูดเท็จ ซึ่งชายหนุ่มก็รับปากเป็นอย่างดี จากวันนั้นเป็นต้นมาสองสามีภรรยาก็อยู่ด้วยกันจนมีลูกด้วยกันหนึ่งบุตร <coughs> วันนั้นวันหนึ่ง ขณะที่ภรรยาออกไปเก็บผักหักฟืน ลูกเกิดร้องไห้ และหิวนม สามีกล่าวเท็จต่อลูกว่า แม่กลับมาแล้ว เมื่อภรรยาทราบว่าสามีได้กล่าวเท็จต่อลูก ก็จำเป็นต้องให้สามีออกจากเมืองไปทันที ก่อนออกเดินทาง ภรรยาได้มอบย่ามให้พร้อมกับกำชับว่าห้ามเปิดขณะเดินทางเป็นเด็ดขาด แต่สามีไม่เชื่อภรรยาจึงได้เปิดเห็นในย่ามเป็นขมิ้น จึงทิ้งขมิ้นบางส่วนลง ครั้นไปถึงบ้านของตนจึงพบว่าขมิ้นนั้นเป็นทองคำ หลักจากหลักฐานและตำนานพื้นบ้านดังกล่าว ทำให้อนุมานได้ว่าลับแลเป็นชื่อที่ตั้งตามลักษณะภูมิประเทศที่ลี้ลับซับซ้อน เพราะมีภูเขาและป่าไม้บดบัง มิให้ผู้คนภายนอกเดินทางเข้าไปโดยสะดวก ประกอบกับสมัยก่อน สภาพภูมิประเทศและอุปนิสัยของชาวลับแลดังกล่าว จึงทำให้บริเวณนี้ขึ้นชื่อเรียกว่า ลับแล โดยบริเวณที่ชื่อว่าลับแล พื้นที่คือพื้นที่ตอนเหนือของอำเภอลับแล ในตำบลชัยจุมพล ตำบลศรีพนมมาศ ตำบลฝายหลวง ตำบลแม่พูล และตำบลนานกก ขอบคุณค่ะ